เป็นคนแต่งตัว soft ไม่แต่งหน้า และเป็น
สิว
ต้องเป็นตุ๊ด
เป็นสิว
เป็นตุ๊ดไง
เป็นสิวใช่ไหมครับ
คู่หูสิววับ พร้อมจัดการสิวให้แล้ว
เป็นสิวสายเผ็ชก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ iPhone 7
เริ่มด้วยโฟม ล้างหน้าให้เลิศ
ตามด้วยเจลทายทั่วหน้านะครับ
ฉันเชื่อเธอ โอ้ยผิวดีมากเลยอ่ะเด้งมากโอ้ยผิวเด้งมากเลยอ่ะ
คือดีอะค่ะคุณพี่
อะไรของมึงวะเนี่ยเป็นลูกเหรอ
คุณแม่
คนลู
คุณแม
ก
่
อ่ะเด้งเด้งเด้งอ่ะและย่อย่อย่ออ่ะเด้งแล้วย่อ
เด้งแล้วเยอะ
ผ่านนะ
โอเคอยู่
ดีมากอ่ะนี่ใช้ไปแค่3 วันนะสิวหายวับไปเลย
และมารีวิวเซ็ตคู่พรแอคเน่เคลียร์ในแบบคุณลุ้นรับ iPhone 7 ไปใช้ก่อนใคร